สวัสดีครับผมพังพอนพังพอนครับในวันนี้เราพาไปเล่สวนลำไยคริสตัลที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นของพี่จริงนะ และง่ายเป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆและสามปีที่แล้วนะครับผมเทกล้าตัดสินใจปลูกลำไยคริสตัลสองร้อยต้นได้แก่ทั้งไปไปปลูกใน แซมในป่าอินทผลัมนะครับผมเราตามไปเลยให้แกรีวิวให้มาจากมุกดาหารครับผม
มันจะออกเป็นแดงๆนะครับ จะร่วงดอกจะร่วง นี่เหมือนกัน แต่ต้นที่ซื้อมาจากคุณ รุ่นแรกนะออกแล้วนะครับติดลูกแล้ว เดี๋ยวผม เดินข้ามข้ามไปฝั่งนู้นแล้วจะถ่ายให้ดูติดลูกสวยตัวนั้น ตัวนี้จะร่วง ก็มีผึ้งตอมแต่ช่วงช่วงที่ เอ่อกำลัง ดอกกำลังไอ้นั่นน่ะลมมันมา ลมเยอะ นะครับไม่ติดนะปกติถ้าติดมันก็จะ เป็นลูกเป็นกลมๆแล้ว นะครับตัวนี้กำลังจะร่วงลงไปหมด ประมาณนี้ครับ ไอ้สาวรสบูไนเนี่ย มีมีมีขายไหมครับอยากเอามาชิมดู กิโลเท่าไหร่นะครับ ครับต้นนี้ ที่ซื้อคุณจากคุณบางพรนะครับ ตัวนี้สามปีน่าจะสามปีกว่าๆติดลูกแล้ว นี่ออกดอกทีหลังนะครับติดแล้ว ข้างบน ติดลูกแล้ว ออกดอกทีหลังต้นนั้นอีก ติดลูกแล้ว ครับไหนล่ะ นะครับติดแล้ว ตัวนั้นลูกใหญ่ละ ก็ติดไปหลายต้นนะครับ ต้นที่ซื้อจากคุณมา ออกปีแรกครับต้นนี้ ก็ติดอยู่ ผมปลูกแซมในต้นอินทผลัม